เอาหมดคนยัง เมื่อไหร่พอ
รถขับไปจะถึง
เหมือนก็ออกแข็งเลย
ซ่อมรถแป๊บนึงนะ
ครับ
ซ่อมรถซ่อมรถแป๊บนึง
ซ่อมที่ไหนบอกด้วยเดี๋ยวถ้าหายกูจะได้ตามถูก
ทางเข้าไปโอแลบ
ไหนคุณแหลมอยู่ไหน
หน้ากันแดงหน้าแดงหน้าแดง
ตามมาลงมาแล้วนะ
มาลงแล้ว
เว้ย
เฮ้ยมันยิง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  มันยิงแล้วนะมันยิงแล้วนะต้นซากุระต้นซากุระ
เว้ยเหมือนเดิมนะเว้ยพลาดนะไฟเนี่ย
หน้าไบโอนะหน้าไบโอนะ
เฮ้ยมันล่วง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 ระวังฝั่ง EP นะระวังฝั่ง EP นะ
หน้าไบโอตกนะตก
หน้าไบโอนะหน้าไบโอหน้าไบโอ
พวกมันมาแล้วนะเส้นหลักอ่ะ
เรายังไม่มีใครตกเลยเพื่อนใจเย็น
ยิงกดมาไหมน้อง
ไอ้น้องไอโอหน้าไบโอหน้าไบโอ
ตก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 หนึ่งตกหนึ่งมันตกมันตกหนึ่งนะ
นะ
มันโอเอาเพื่อนหน่อย
รีบมารีบมารีบมาหน่อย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 รีบมารวมกันหน่อยรีบมารวมกันหน่อย
ยงสี่แยกไว้เลยไม่ยงสี่แยกไว้เลย
ไอ้
มารวมป้ายเขียวใจเย็นๆดิมารวมป้ายเขียวดีหน้าไบโอเนี่ยตรงสี่แยกอะมารวมป้ายเขียว
เฮ้ยน้อง
ไม่ต้องบอกลงบอกรวมดิ
ไม่ได้บอกให้ลงไงบอกให้มารวมตรงป้ายเขียวมาไว้ก่อนยังไม่ต้องลงอีพีไม่มาเลย ใจเย็นๆดิพลเล่นอ่ะ
มา
มารวมไว้ก่อนดิรวมไว้ก่อนดิ
อย่าแผ่วอย่าแผ่วอย่าแผ่วนะ
เฮ้ยฝั่งเว้ย
ไอ้เหี้ยงอมเลยนะไอ้สัตว์ถ้าโดนอ่ะ สวยสวยมึง
เขียวมาลงเขียวมาลงไปเขียว
ไปเขียวลงไปเขียวลง
พี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อลงพี่ต่อลงพี่ต่อลง
นี่กระโหลกใครยืนนิ่งอ่ะ
โฮไปดิโฮไปดิโฮไปดิเฮ้ยฟังเสียงกูหน่อยโฮไว้หน่อยเพื่อนโฮไว้หน่อยลงมาโฮเพื่อน
ใจเย็นรอดันพร้อมกันรอดันพร้อมกันเพื่อนรอดันพร้อมกัน
โฮไปดิมาโฮไปดิเอ้ยกูโอ้โหโฮไว้หน่อยเล่นต้องเสียงกู เล่นต้องเสียงกูโฮไว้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 
โดนซ้ำโดนซ้ำโดนซ้ำ
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นยังไม่มีใครตายเลยใจเย็น โอ้รับไฟตามพี่เจมดิเอ้ยช่วยพี่เจมหน่อย
ชิวชิว
มาเล่นโซนนี้เล่นโซนนี้เล่นโซนนี้เล่นเอ้ยกลับไปเล่นถนนกลับไปเล่นถนนกลับไปเล่นถนนกลับไปเล่นโซนถนนการกินนังการกินนังกลับมาเล่นโซนถนนกลับมาเล่นโซนถนน ไปเอาศพมันออกเอาศพมันออกมันตายเยอะมันตายเยอะกลับมาเล่นถนนให้หมดการกินนังฟังกูเล่นถนนเอาศพมันออกมึงดึงศพมันออกมันตายเยอะมึงหาเพื่อนมา มึงดึงเพื่อนเยอะๆการกินนังดึงเพื่อนก่อน
เล่นกับเพื่อนหน่อยเล่นกับเพื่อนหน่อย
โหลมันมาโหลมันมาศพ
ไอ้นั่นดึงเพื่อนดึงเพื่อนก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 ่อน
ตายเหี้ย
ดึงเพื่อนก่อนการกินนังดึงเพื่อน
เอาศพมาศพมา
ถือศพจากกูเนี่ยเฮ้ยที่มือกู
เพื่อน
ดึงที่มือกู
ชิวจัดเลย
เฮ้ยฟังมึงฟังเสียงไอ้ดึงศพจากไอ้หน่อยดึงศพจากไอ้หน่อย
คนมีปืนดึงศพคนมีปืนเอาศพไปคนมีปืนเอาศพไปที่เหลือดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปเพื่อนเราฝั่งเขา
เหมือนเดิมเลยชิวตาย
ฝั่งเขาการกินนังหาเพื่อนมาช่วยดูหน่อยไปนั่งหาเพื่อนมาช่วยเล่นเป็นกลุ่มไว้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 
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เล่นเป็นกลุ่มไว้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 
ชิวอีกแล้วไอ้คุย
ได้กว่าแล้วกว่าแล้วแบบเพื่อนมาแบบเพื่อนมาหน่อย
เล่นเป็นกลุ่มไว้ชิวๆไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยชิวอยู่แล้วเล่นเป็นกลุ่มไว้เล่นเป็นกลุ่มไว้ดึงเพื่อนก่อนดึง พื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนกีนัง
ดึงศพดึงศพดึงศพมา
ไก่นังดึงศพออกมาดึงศพออกมาดึงศพออกมาดึงเพื่อนก่อนมาแรก
มันอยู่บนป้าย
มันหมดแล้ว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 ปืนมันไม่มีเหี้ยอะไรแล้วเนี่ย
ปืนมันล้มลงไป
ไก่นางเอาเพื่อนก่อนไก่นางเอาเพื่อนก่อนเล่นเป็นกลุ่มไว้เล่นให้เป็นกลุ่มไว้เล่นให้เป็นกลุ่มไว้กากินังเล่นให้เป็นกลุ่มไว้เล่นให้เป็นกลุ่มไว้มาเล่นโซนเดียวกันกลับมาเล่นโซนเดียวกัน ไก่นางหาเพื่อนมาชุบอีกหาเพื่อนมาชุบอีกเล่นเป็นกลุ่มไว้เพื่อนเล่นเป็นกลุ่มไว้เล่นเป็นกลุ่มไว้เล่นเป็นกลุ่มไว้หาเพื่อนมาชุบอีก
โอ้โหควยเอ้ย
ไว้กระจอกเอาศพออกเอาศพออก HIROSHI เอาศพออกเอาศพออกเอาศพเอาศพออกเอาศพออกเอ้ยมันจะชุบไอ้เหี้ยปืนมันชุบ
สวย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 ดึงสวยดึงสวยดึงสวย
เอาดิ
บอกดิเอาศพออกกูทีมให้
เตะหน่อยเตะหน่อยเตะหน่อย
รีสวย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 
เอาศพออกในนี้เอาศพออกพี่เต้นเอาศพออกก่อนพี่เอาศพออก
ชุบไปชุบไปกลับไปกลางไฟชุบไปกลับไปกลางไฟชุบชุบชุบมึงยังไงชุบ
กลับไปเพื่อน
ชุบไป
เลยกลับไปเลย
สวยสวยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยพี่
ล้มล้มอยู่ล้มอยู่ล้มอยู่ โดนซ้ำนะโดนซ้ำนะโดนซ้ำนะ
เอ้ยโดนยิงเอ้ยโดนซ้ำนะโดนซ้ำนะ
ปืนล่วง ไปทับปืนหน่อยไปทับปืนหน่อย ทับปืนทับปืน เพื่อนโดนออกเพื่อนโดนออก
พี่เบรกหน่อย
ขัดไว้ขัดไว้ขัดไว้นะ ล้ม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 
กลับเขากลับเข้า
กลับไปกลางไฟด้วยว่ะกลับไปกลางไฟด้วยว่ะ
กลับเล่นกลางไฟกลับเล่นกลางไฟกลับเล่นกลางไฟ
ล่วง
ไปกระจอกกระจอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยโง่
โอ้ยเฮ้ยปืนรอบนอกมันอยู่ตลอดเลย
สามนี้สามไอ้นั่นตัวปืนนะ
โอ้
บงไม้กูไอ้กากไอ้เหี้ย
เวลาสัตว์มึงโดนแล้วไอ้เชี่ย
โอ้ไฟนี้โดนว่ะคุยเอ้ย
กระจอกไอ้เหี้ย
ดูท่าจะสวย ดูทรงจะไม่ได้นอน
ไป
ไป
เอาตำรวจงนเพื่อนเอาตำรวจงน
ปืนรอบนอกมันดีไหมไฟนะ
เฮ้ยมึงสไลด์มาพอดีเว้ยกูยิงให้เจอาอยู่
เงยแย่งกันทำเหี้ยแหละ
ยันเช้าไปเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ไม่ไปตามมาตามมาตามมาปล่อยศพอย่างนี้ปล่อยศพปล่อยศพเอ้ยเอาศพไปเก็บ
เฮ้ยบนเขาบนเขาวิ่งบนเขาตัวนึงบนเขาบนเขาตัวนึงบนเขาบนเขาขวามือบนเขาขวามือ
ล้ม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 
ให้มันมาจุ่มนะมึงยิงขัดไปนะไอ้หน้ากาก
เออตอนแรกมันตายเยอะจัดเลยไอ้เหี้ย
เอาศพเอาศพ
เอาศพออกไม่ได้ปะวะ
ปืนใครมีปืนทับปืนล้อม
ไอ้เหี้ยเกมไม่ได้เวลาในบ้านนอก
ถือปืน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 
ปืนถือปืนมีปืน
หมดแล้วหมดแล้วถือปืนถือไว้
ฮัลโหลใครคืนวะหรอ
เฮ้ยมึงคุมโซนไว้หน่อยไอสัตว์ ไหนเด็กเหี้ยไหนด่ากูไปเยอะไอสัตว์คุย
จอกไอ้จอก
ดีใจใหญ่เลยเด็กดีใจใหญ่เลยเด็ก
เพื่อนไหมพี่รวยพี่รวยลงนู้น
ไหนได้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 
แปดหัวงง
โดนเห็น
ควายกระจอกไอ้เหี้ย
อย่างนี้ค่อยมันน้อย
ถือปืนมึงถือปืนให้หมดถือปืนนี่ถือปืนถือปืนถือปืนเพื่อนถือปืน ถือปืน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 เอาศพมาศพมาถือปืนนะเพื่อนถือปืนถือปืน เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮัลโหล
กูปิดเสียงแล้ว กูปิดเสียงแล้ว กูปิดเสียงเลย
เหี้ยไอ้คุยคุยไอ้สัตว์แล้วมึงไม่กระจอกกระจอกไอ้น้อยคุยสัตว์เหี้ยคุยกระจอก
มึงมีปัญญาแค่เรียนรอแล้วเร็ว
ไปเอามาส่งมาเร็วเร็วส่งมาเอาศพเอาศพเร็วเร็วมึงยืนทำอะไรกันเพื่อนเอาศพมา เอาศพเอาศพเอาศพเพื่อนเอาศพเอาศพเร็วเอาศพ
เฮ้ยมึงดูมันยังเหลืออีกคนนึงนะมันยังไม่
รู้งี้น่ายักย้ายเนาะไอ้เหี้ย รู้งี้น่าหายักย้ายด้วยว่ะ แพ้ไฟก่อนนอนงี้นอนไม่หลับเลยดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็ร้องอีกไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งหันไปทางไหนก็เจอแต่ปืนมันยิงอะเมื่อกี้
ฮัลโหลรีบ